สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ สิงหาคม คุณได้ The Star กลับหัว ส่วนเขาได้ราชินีถือเหรียญนะคะ วันนี้นะคะอาจจะต้องใช้เวลานะคะในการแก้ไข สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาในอดีตอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วนะคะ อยู่ในขั้นตอนของการเยียวยาการรักษาการแก้ไขนะ ถ้าเป็นเรื่องหัวใจก็อาจจะหมายถึงการฟื้นฟูความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่อาจจะมีปัญหาอะไรกันมา คุณก็ต้องการเวลานะคะ แฟนคุณไพ่ดีค่ะ เป็นราชินีถือเหรียญก็มีความมั่นคงจริงใจจริงจังนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ต้องห่วงเลยเขายังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณด้วย ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆในชีวิตก็ดีค่ะ ทั้งงานทั้งเงินก็ดี มีไพ่เฟิร์ดแล้วก็ ask for help from others สำหรับคุณเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรส่วนตัวแล้วมันหนักเกินไปอ่ะขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณไว้ใจได้นะคะเฟิร์ดก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ อาจจะมีความโรแมนติกเข้ามาแล้ว คนโสดสนิทวันนี้มีโอกาสจะได้เจอคนที่มีความจริงจังจริงใจนะคะ ยังไงก็อย่าปิดใจนะ